ล่าสุดพาณิชย์ย้ำขอชาวนาอย่ากังวล ยืนยันมีเงินจ่ายประกันรายได้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนาทั่วประเทศ ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าอีกเช่นเคยนะคะ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มีข่าวสารของพ่อแม่พี่น้องชาวนามาฝากค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสาร ปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้กับทางช่องปุ้ยจ๋าด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ กระทรวงพาณิชย์ชี้แจงชาวนายืนยันมีมาตรการดูแลราคาข้าว ทั้งการจ่ายเงินส่วนต่างในโครงการประกันรายได้ และการใช้มาตรการเสริมผลักดันราคา หลังราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ ฤดูการผลิตใหม่ตกต่ำ เผยเป็นเพราะผู้ซื้อรอดูสถานการณ์ผลผลิต นักท่องเที่ยวลดฉุดการบริโภคในประเทศ และเงินบาทแข็งทำส่งออกสู่คู่แข่งลำบาก ส่วนการส่งออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มั่นใจดีขึ้น ระบุไทยมีพันธุ์ข้าวที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเป็นจำนวนมาก นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมรองอธิบดีรักษาการในตำแหน่งอธิบดีกรมการค้าภายใน ก็ได้เปิดเผยถึงกรณีที่สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบปัญหาข้าวเปลือกหอมมะลิราคาตกต่ำว่าทางกรมการค้าภายในได้ทำการตรวจสอบแล้วพบว่าขณะนี้ผลผลิตข้าวเปลือกหอมมะลิฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวและกำลังทยอยออกสู่ตลาด ทำให้ผู้นำเข้ารอดูสถานการณ์ผลผลิตข้าวไทยว่ามีมากน้อยแค่ไหน ประกอบกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้การบริโภคของประเทศชะลอตัวจากนักท่องเที่ยวลดลง รวมถึงมีปัญหาการส่งออกที่ลดลง เนื่องจากราคาข้าวไทยสูงกว่าคู่แข่ง ทำให้แข่งขันได้ยาก และปัญหาค่าเงินบาท ขณะที่ผู้ค้าข้าวก็มีการระบายข้าว เพื่อเสริมสภาพคล่อง รองรับผลผลิตฤดูการผลิตใหม่ ส่งผลให้ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิในช่วงนี้ปรับตัวลดลงโดยข้าวเกี่ยวสดความชื้น ยี่สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีราคาตันละ เก้าพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่น บาท ส่วนข้าวเปลือกแห้งความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท โดยทางกระทรวงพาณิชย์ขอชี้แจงต่อเกษตรกรว่า ขณะนี้รัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติหลักการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งแล้ว โดยกำหนดราคาเป้าหมายข้าวเปลือกหอมมะลิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ไม่เกินครัวเรือนละ สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้า ราคาตันละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และข้าวเปลือกเหนียวราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน โดยจะจ่ายเงินส่วนต่างของราคาประกันให้แก่เกษตรกร หากราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงต่ำกว่าราคาเป้าหมาย และนอกจากนี้ยังมีมาตรการคู่ขนานที่จะนำมาใช้ดูดซับผลผลิตฤดูกาลใหม่ที่จะออกสู่ตลาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป โดยจะมีการจูงใจให้เกษตรกร สหกรณ์ สถาบันเกษตรกร รวมทั้งผู้ประกอบการค้าข้าวทั่วไปเก็บสต็อก เพื่อเป็นการสร้างเสถียรภาพราคาตลาด มีเป้าหมาย เจ็ด ล้านตันข้าวเปลือก ผ่านโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ให้ค่าฝากเก็บตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป้าหมาย หนึ่งจุดห้า ล้านตัน โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร สหกรณ์เสียดอกเบี้ยร้อยละหนึ่ง เป้าหมาย หนึ่งจุดห้า ล้านตัน และโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก ชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการร้อยละสาม เป้าหมาย สี่ ล้านตัน ส่วนแนวโน้มของการส่งออกข้าวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องรอดูปริมาณของผลผลิตข้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ก่อนว่าจะมีมากน้อยเพียงใด เบื้องต้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คาดว่าจะมีผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้ราคาข้าวปรับตัวลดลงจากราคาสูงในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา จากปัญหาภัยแล้งทำให้ช่องว่างของราคาข้าวไทยกับข้าวของประเทศคู่แข่งลดน้อยลง และจะทำให้ศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลกดีขึ้น และล่าสุดไทยยังมีข้าวถึง เจ็ด ชนิดที่จะป้อนความต้องการของตลาดคือ หนึ่ง ตลาดพรีเมียมได้แก่ข้าวหอมมะลิและข้าวหอมไทย สอง ตลาดทั่วไปได้แก่ข้าวขาวพื้นนุ่ม ข้าวขาวพื้นแข็งและข้าวนึ่ง และ สาม ตลาดเฉพาะได้แก่ข้าวเหนียวและข้าวสี หรือข้าวคุณลักษณะพิเศษ ทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ยืนยันว่าทางรัฐบาลมีความห่วงใยติดตามสถานการณ์ข้าวมาตลอดและมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำโดยการประกันรายได้เพื่อสร้างความแน่นอนเรื่องรายได้รวมถึงมีมาตรการคู่ขนานเพื่อบริหารระดับอุปสงค์อุปทานที่สำคัญเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันระยะยาวยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีของเกษตรกร และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารที่ปุ้ยจ๋าได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในวันนี้ค่ะ ทางช่องปุ้ยจ๋านะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทั่วประเทศค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปุ้ยจ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไปปุ้ยจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ